วันที่ 15วันสุดท้ายเนาะเพราะว่าสองมันได้เลยนะลูก34สนุกไหม วันนี้วันที่ 15เนาะ วันนี้คิดว่าคงเหมือนเมื่อวานไหม
น่าจะเยอะกว่าเมื่อวาน
เยอะกว่าเมื่อวานที่ทำไมล่ะลูก
เพราะว่าเป็นวันสุดท้ายด้วยแล้วก็มีดนตรีสดให้ฟัง
เนี่ย ดนตรีสดดนตรีกันไหนลูก ของใครลูก วงเจียจางเด่นนะเนี่ยก็เตรียมตั้งเลนกันแล้วเนาะ วันนี้ก็ประมาณจักโมง4 โมงเย็นนะ
ประมาณ4 โมง
อ๋อเขามีถึงจักทุ่มจักยาม
ประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มครับ
5 ทุ่มก็เลิกเนาะโอเคครับ ดนตรี วงอะไรเล่น
วงจางจางครับ
วงจางจางฟรีใครมาก็ดูได้ เล่นจักทุ่ม
1 ทุ่ม
ถึง
4 ทุ่ม 5
ถึงที่ทุ่ม5 ทุ่มตรงนี้เนาะ โอเคเอ้ยน้ำมันจะไปกระเด็นใส่เนี่ย
ห้ามสาดครับ
ห้ามสาดบอกก็ได้เด้อโอเคครับ นี่ก็มาเตรียมเล่นสงกรานต์ครับ วันนี้มีวงดนตรีจางๆเลยครับตรงนาตรงนี้ครับ โอเคครับ อันนี้ก็เตรียมขายค้าขาย เริ่มต้นแล้วครับ โอเคครับมาเล่นดนตรีได้ครับมาเล่นดนตรีมาเล่นสงกรานต์ได้ครับ ตรงมาเองครับถนนสำราญราษฎร์ครับเริ่มแล้วครับ